สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Ninja400 คันนี้ครับรถคันนี้ครับรถทะเบียนปี 2021 เลขไมล์ฮะ 56,000 กิโลเมตรแท้ครับ ต้องบอกว่าสภาพยังสวยนะครับต้องบอกว่าป้ายแดงก็ได้นะฮะคันนี้เพราะว่า รถใช้มือเดียวนะครับเลขไมล์ 56,000 กิโลเมตรแท้เราไม่มีกรองไมล์แน่นอนจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับอยากรู้ว่า 50,000 กิโลเมตรจะสวยแค่ไหนมาดูครับ 56,770 กิโลเมตรแท้ครับ หน้าจอเดินไมล์ครับต้องบอกว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับกรอบเรือนไมล์สวยครับไม่มีบุ๋มกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงนะครับปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับกุญแจคันนี้ให้มา2ดอกนะครับหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับ นะฮะน็อตแผงคอก็จะมีคราบมีรอยดำบ้างตามอายุการใช้งานนะครับประกับไฟฟ้าครับตัวอักษรต่างๆยังไม่เลือนลางเลยนะครับนี่ฮะปลอกแฮนด์เดิมสึกน้อยมากนะครับตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์ มือเบรกครับเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกวันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางนะครับชุดสีถังเดิมครับฝาถังเดิมสวยไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังนะครับจากศูนย์มีมาให้ด้วยตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบรักยิ้มนะครับมีเพียงรอยขนแมวบ้างตามการใช้งานเบาะนั่ง นะครับมีตำหนิตรงนี้นะครับ นะฮะตำหนิเป็นรูๆนิดหน่อยนะครับเบาะซ้อนครับไม่มีตำหนิครับสวยครับ ไฟเลี้ยวท้ายเดิมครับสติ๊กเกอร์เดิมครบนะฮะก็จะมีตำหนิตรงนี้ครับด้านท้ายตรงนี้ นะครับนิดหน่อยนะครับ เป็นคราบนะฮะอันนี้มีความขัดออกไหม เดี๋ยวทางร้านเราจะขัดให้นะครับตรงนี้ครับต้องขออภัยตรงนี้ที่ตอนนี้ไม่ได้ขัดออกให้นะครับเดี๋ยวเราขัดให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวท้ายสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าว นะครับชิวหน้าเดิมสวยครับ นะฮะโคมไฟหน้าเดิมนะครับก็มีรอยหินบ้างครับตามการใช้งานครับแต่รวมถือว่าสวยครับ มาฮะบังโคลนด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับยางด้านหน้าครับน่าจะเป็นยางชุดที่3แล้วนะฮะสภาพอยู่ที่ประมาณสัก 70% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นร่องพอสมควรแต่ว่าไม่เยอะนะครับสำหรับ 50,000 กิโลเมตรนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินล้มสไลด์นะฮะคาลิปเปอร์เดิมสวยครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยเช่นเดียวกันนะฮะ คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างอกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดแฟริ่งฝั่งขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับกันล้ม ด้านข้างเดิมติดรถมาจากศูนย์ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับผมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะแล้วก็พักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอครับคันนี้ มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งดีครับบิดขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะติดมือมากๆ ครับอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับคันนี้ครับมาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังต้องบอกว่าเป็นร่อง เพียงเล็กน้อยนะนี่คือ 56,000 กิโลเมตรแล้วนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับเกือบเต็มอยู่นะฮะ ท้ายสั้นเดิมครับท้ายสั้นแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะครับไฟท้ายเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับ มาฮะฝั่งซ้ายครับคันนี้ยังคงเป็นโซ่เตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ครับไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับ นี่ฮะไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะแฟริ่งฝั่งซ้ายนะครับสวยครับ ชุดสีสวยสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเช่นเดียวกันครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละครับคันนี้ เราเปิดราคาไว้อยู่เพียง 99,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศ ฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกที่สำคัญฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบให้ทุกคันเลยนะฮะถ้าคุณมองหา Ninja400 ราคาไม่ถึงแสนนะครับกับคันนี้เลขไมล์ 56,000 กิโลเมตรแท้ครับไม่มีกรองไมล์แน่นอนนะฮะถ้าคุณหาอยู่ราคาเบาๆรถเครื่องดีครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานมาคันนี้เลยครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ